เจ้าปอมปอมกับเขาวงกตสายรุ้ง เจ้าหมาน้อยขนปุยชื่อ ปอมปอม มักจะวิ่งตะลุยไปรอบๆห้องสีพาสเทล ชนโน่นชนนี่ตลอด คุณแม่อารีมักจะเตือนด้วยรอยยิ้มเสมอว่า ค่อยๆคคิดนะลูก ถ้าวิ่งเร็วไปจะชนของนะ ทันใดนั้นเอง ลูกศรสีรุ้งดวงเล็กก็ลอยเข้ามาหาปอมปอม แสงของมันสว่างวาบ แล้วมันก็พูดว่า มาช่วยฉันไขเขาวงกตหน่อยสิ เจ้าปอมปอม ปอมปอมไม่รอช้ามันกระโดดตามลูกศร เข้าไปในเขาวงกตแวววาว ขนาดใหญ่ยักษ์ทันที ผนังเขาวงกตเต็มไปด้วยประกายสีรุ้ง มันรู้สึกตื่นเต้นมาก เมื่อถึงทางแยกสามทางปอมปอมทำท่าจะวิ่งลุยเข้าทางแรกทันทีเหมือนทุกครั้ง แต่ลูกศรหยุดมันไว้ เดี๋ยวก่อน ต้องหยุดคิดก่อนนะ ปอมปอมดูรอบๆตัวก่อนสิ ปอมปอม หยุดฟังอย่างตั้งใจ มีเสียงดังเบาๆดังมาจากกังหันลมสายรุ้งที่อยู่ทางซ้ายมือ กังหันลมกระซิบว่าทางซ้ายลมแรงเกินไปนะ ระวังหลงทางแล้วจะออกไม่ได้ จากนั้นก้อนหินกลมๆหน้าตาใจดีที่พื้นทางตรง ก็พูดขึ้นว่า ทางตรงมีโคลนเหนียวระวังเท้าจะติดหนึบนะ ปอมปอมเริ่มคิดอย่างจริงจังตามคำเตือน ปอมปอม พยักหน้าให้กับตัวเอง มันตัดสินใจแล้ว ฉันเลือกทางขวา แล้วมันก็ค่อยๆเดินเข้าไปอย่างระมัดระวัง และไม่รีบร้อนเลย แม้แต่นิดเดียว ปอมปอมเดินตามทางโค้งมาเรื่อยๆ จนถึงห้องลับที่สว่างไสว ห้องนั้นเต็มไปด้วยกล่องของขวัญสายรุ้งส่องประกายเต็มไปหมด มันดีใจมากที่เลือกทางถูก ปอมปอมจำคำสอนของคุณแม่ได้ มันเลือกกล่องใบเล็กที่สุด แล้วใช้จมูกเปิดมันออกอย่างเบาๆ และไม่รีบร้อนเลย แม้แต่น้อย แม้จะอยากรู้มากแค่ไหนก็ตาม ภายในกล่องมีป้ายรางวัลรูปหัวใจ เขียนว่า คิดก่อนทำทีหลัง ปอมปอมยิ้มกว้างอย่างมีความสุข มันได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญแล้วว่า การคิดอย่างรอบคอบนำมาซึ่งรางวัลที่ดีที่สุด